เรื่องเล่าชาวสุรินทร์
วันนี้พาทุกคนมา เยี่ยมชมกิจกรรมของเครือข่ายเด็กและเยาวชน ช่วงบ่ายของวันนี้ที่จะมีการจัดฐานการเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะนำเอาเครื่องมือ เอาเทคนิค เอากระบวนการที่ใช้ในการทำงานกับเด็กๆ มาเติมเต็มเพื่อไปต่อยอดกิจกรรมที่น้องๆทำอยู่ เรามีทั้งหมด สี่ ฐานครับ ฐานแรกฐานไพ่อ่านใจ ฐานที่สองเป็นฐานเรื่องของการเล่นเพื่อการพัฒนา ฐานที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของ Nature Game การประยุกต์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวมาจัดเป็นกระบวนการเรียนรู้และตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาเด็ก แล้วก็ฐานสุดท้ายฐานที่สี่เป็นฐานเรื่องการเติมทักษะเกี่ยวกับเรื่องการใช้สื่อ การสื่อสาร การทำคอนเทนต์ให้กับน้องๆนะครับที่กำลังสนใจเรื่องการใช้สื่อ มาช่วยส่งต่อข่าวสารข้อมูลของตัวเอง เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมทั้งสี่ฐานกันนะครับ
โจทย์ต่อไปนะคะ ภาพของเราแต่ละคนยื่นให้เพื่อนค่ะ ยืนเปลี่ยนกัน
ข้างหลังผมเนี่ย กำลังเข้ากิจกรรมเรื่องของฐานการ์ดอ่านใจนะครับ การ์ดอ่านใจเป็นการใช้เครื่องมือที่เป็นการ์ดคำ การ์ดนี่มีหลายชนิด แต่การ์ดหลายๆชนิดก็มีหน้าที่ของมันแตกต่างกันออกไป การ์ดนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้น้องๆได้เปิดตัวเอง ได้พูดคุยเชื่อมโยงตัวเองกับคนอื่น แล้วก็ได้ค้นหาสิ่งที่เป็นความรู้สึกแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างการเรียนรู้กับคนรอบๆข้างได้มากขึ้น นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในบรรยากาศของการ ทดลองใช้การ์ดในการเผยตัวเองให้กับเพื่อนๆได้รู้จักด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูใกล้ๆกันว่าเขากำลังทำอะไรกันครับ
ก็การ์ดอ่านใจนะคะ ก็เป็นฐานที่เราจะมาพาเรียนรู้ในเรื่องของตัวเองนี่แหละค่ะ ก็คือการทบทวนตัวเองว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เพราะว่าหลายๆ ครั้งในชีวิตเราก็มักจะลืมว่าเรามีสิ่งที่ดีๆ ซึ่งเป็นพลังของชีวิต ที่จะทำให้เราอ่าบรรลุความฝันเป้าหมายความสำเร็จ หรือแม้แต่การแก้ปัญหาต่างๆ ถ้าเราสามารถประเมินตัวเองว่าเรามีต้นทุนอะไร ก็คือคุณสมบัติที่ดีนั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นทรัพยากรแล้วก็เป็นพลังเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จค่ะ
ข้างหลังผม คือฐานเล่นอิสระครับ เรา ได้พี่ๆจากสวนไฟฝันจากกลุ่มไม่ขีดไฟ เดินทางไกลมาจากโคราชเลยครับ เอาเครื่องมือการเล่น มาเติมทักษะให้กับพวกเรา เล่นให้เป็นเล่นยังไง เล่นแล้วเกิดการเรียนรู้เล่นแล้วเกิดการพัฒนาเล่นแบบไหน เด็กๆกำลังใช้กระบวนการเล่นเพื่อที่จะช่วย ต่อยอดทักษะความคิดบางอย่างนะครับแล้วก็ปล่อยความคิดให้เป็นอิสระจากการเล่นแล้วก็เสริมความรู้ใหม่ๆเติมความรู้ใหม่ๆขึ้นมา อันนี้เป็นกระบวนการเล่นที่แต่ละคนกำลังเล่นเล่นได้ทั้งเด็กเล่นได้ทั้งผู้ใหญ่นะครับการเล่นเป็นศิลปะการเล่นเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะเรียนรู้และเติบโตไปได้เนี่ยครับไปดูว่าเขากำลังเล่นอะไรกัน
วันนี้เขาเรียกว่ามากับลานเล่นอิสระเนาะกิจกรรมนี้นะครับได้ให้ คนทำงานได้เข้าใจเด็ก ว่าการเล่น การเล่นอิสระมันสำคัญยังไง แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขายังไงแล้วก็การเล่นอิสระเนี่ยว่ามันพัฒนาการในส่วนของ ในเรื่องของพัฒนาการเด็กยังไงพัฒนาเรื่องสมองเด็กยังไงให้เด็กจัดการปัญหาในเรื่องการเห็นคุณค่านะครับผมสิ่งจริงต่างๆเหล่านี้จะทำให้เด็กเติบโตเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวตนของเขาเมื่อเขาโตขึ้นจากการเล่นจากพื้นฐานการเล่น นะครับผมเพราะว่าทุกครั้งทุกครั้งเมื่อเขาเล่นแล้วมีความสุข มันก็เหมือนกับเราเวลาเราทำงานเรารู้สึกเราเหมือนเรากำลังเล่นอยู่เรามีความสุขกับการทำงาน นี่คือพื้นฐานในเรื่อง จากการเล่นเลย เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยให้ในส่วนของคนที่มามาทำงานหรือเด็กๆเนี่ยได้ ย้อนมองกลับไปว่า สิ่งที่เขาเกิดเป็นตัวตนณตอนนี้มันมันมันมีที่มาที่ไปยังไงมันมีฐานยังไง
เป็นกิจกรรมเล็กๆครับ บทกวีต้นไม้นะครับ ให้เราได้มีโอกาสได้สัมผัสกับเพื่อนของเราก็คือต้นไม้เนี่ยมาก
ตอนนี้ผมอยู่ที่ฐาน Nature Game ครับ ตอนนี้พี่จุ้ยกำลังพาน้องๆ และก็แกนนำเยาวชนเนี่ย ได้ทดลอง ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาออกแบบมาประยุกต์ให้เป็นกิจกรรม เพื่อเติม การเรียนรู้เติมทักษะในการคิดการวิเคราะห์หรือการ สร้างมุมมองใหม่ๆนะครับ ตอนนี้น้องๆเขาก็กำลัง สังเกตธรรมชาติ ในมุมที่แตกต่างกัน บางคนอยู่ใกล้ บางคนอยู่ห่าง บางคนอยู่ห่างออกไป แล้วก็เดี๋ยวจะร้อยเรียงให้เป็นเรื่องราวเป็นบทกวีของตนเองนะครับ ตอนนี้แต่ละคนก็กำลัง สังเกตและก็กำลังสนใจอยู่กับธรรมชาติที่พี่จุ้ยกำลังพาน้องๆได้ทดลองปฏิบัติการดูครับ อยู่ข้างหลังผมนี้ครับ
ต้นไม้สูงใหญ่ อยู่ริมน้ำ ร่มรื่น เย็นสบายผ่อนคลาย มีใบไม้ใหญ่ดี สูงใหญ่ได้มากกว่าที่เป็น
ชื่นอุราสบายตาสบายมือ แห้งกรอบคือแข็งแรงทน มองดูจนบริสุทธิ์ใจ มองดูไปเหมือนธรรมดา ที่จริงหนาแสนพิเศษพลันค่ะ
โอ้ เขียนชื่อเขียนชื่อสมาชิกในกลุ่มไว้นะผมจะเก็บไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานบทกวีต้นไม้ครับ จริงๆเนื้อหาเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยใช้กิจกรรมแบบ Nature Game เนาะ Nature Game ก็คือการใช้ สัมผัสเรียนรู้กับธรรมชาติการสื่อความหมายกับธรรมชาติในที่นี้ก็เป็นต้นไม้แล้วก็ใช้บทกวีเนี่ยมาเป็นตัวช่วย ให้เขาได้ไปสัมผัสรับรู้ผ่านความรู้สึกต่างๆแล้วก็ เขียนออกมาเป็นถ้อยคำเอามารวมกันในกลุ่มกลุ่มละสามคนก็จะได้หนึ่งบทกวีซึ่งเป็นข้อความที่มันมีความหมายต่อเขากับต้นไม้ที่เขาไปสัมผัสถ้าเราได้ทำเรื่องแบบนี้บ่อยๆกับธรรมชาติมันก็จะทำให้เราได้ซึมซับ ระหว่างเรากับสิ่งที่อยู่รอบตัวคือต้นไม้สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับดอกไม้อะไรใบหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้กับสิ่งที่อยู่รอบตัวมากขึ้นครับ
ข้างหลังผมตอนนี้ครับ เรากำลัง มาดูน้องๆเรียนรู้เรื่องการใช้สื่อเรื่องการสื่อสาร ตอนนี้เด็กๆนี่มีความสนใจเรื่องของการใช้เครื่องมือการสื่อสารเด็กๆมีทักษะเรื่องการถ่ายรูป มีทักษะเรื่องการตัดต่อแต่เรื่องของการทำเนื้อหาเรื่องของการออกแบบเนื้อหานี่ก็เป็นเรื่องที่อาจจะยังต้องถูกพัฒนาศักยภาพและก็ช่วยกันเติม วันนี้ก็มีทีมสื่อนะครับที่ทำประเด็นเรื่องของสื่อ มาร่วมแลกเปลี่ยนกับน้องๆแล้วก็เอาความรู้เรื่องของการทำคอนเทนต์ มาเสริมมาเติมให้กับน้องๆนะครับตอนนี้กำลัง ทดลอง คิด เนื้อหาในประเด็นที่ตัวเองอยากสื่อสารอยู่ นะครับแต่ละคนกำลังเข้ามาคอมเมนต์กันทีเดียวครับ
ก็คือมีครอบครัวหนึ่งนะคะที่อยู่ แม่ลูกค่ะ เขาไปเที่ยวดอยด้วยกันนะคะ หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะเก็บกระเป๋ากลับบ้าน
อ๋อ ก็คือจะกลับบ้าน
ค่ะในตอนเช้า
จะกลับบ้านในตอนเช้า
ใช่ค่ะ
ครับฐานนี้เป็นเป็นฐานที่ พาเรียนรู้เรื่องการสื่อสารนะครับ เอ่อ จะเป็นฐานที่ที่เว้าถึงเรื่องการการ เอ่อเฮ็ดคอนเทนต์ การเฮ็ดคอนเทนต์เพื่อสื่อสารเรื่องราวออกไปครับ เพราะว่าเราเอ่อคิดว่าน้องๆทุกคนที่ที่มาอบรมในมื้อเนี่ย มีพื้นฐานในการใช้งาน สื่ออยู่แล้วครับบ่ว่าสิเป็นเรื่อง Facebook เอ่อ YouTube TikTok หรือว่าอิหยังต่างๆเนาะคิดว่าแต่ละคนน่ะน่าจะใช้สื่อได้แบบหลากหลายอยู่แล้วนะ แต่ว่าในวงเนี่ยก็เลยอยากจะพาเรียนรู้เรื่องเรื่องเรื่องประเด็นที่น่าสนใจในการแบบสื่อสารออกไปครับ ก็เลยก็เลยพามาพามาเรียนรู้ครับ
กิจกรรมของพวกเราครั้งนี้นะครับ ก็มีเป้าหมายในการที่จะช่วย เอาบทเรียน เอากระบวนการ เอาเทคนิควิธีการใหม่ๆ ที่สามารถไปประยุกต์และต่อยอดให้กับคนทำงาน ให้กับน้องๆที่เป็นแกนนำเด็กและเยาวชน ได้เอาไปใช้ในการทำงานในกลุ่มของตนเอง ในเครือข่ายของตนเองนะครับและกระบวนการเหล่านี้ผมคิดว่ามันมีอยู่กับพวกเราที่เป็นคนทำงานในหลายๆกลุ่มอยู่แล้ว รอบนี้ก็ถือว่ากระบวนการของพวกเราการสนับสนุนของภาคีสัมพันธ์ การสนับสนุนของขสย ที่ทำเรื่องเครือข่ายเด็กเยาวชนก็ทำให้พวกเราได้เอาความรู้ที่พวกเรามีมาแชร์กัน และเราคิดว่าความรู้เหล่านี้จะสามารถเป็นเครื่องมือให้พวกเราได้ต่อยอดและก็ทำงานกับน้องๆได้ ให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ ก็ ใครมีเทคนิคดีๆ มีเครื่องมือดีๆ ก็แชร์มา แลกเปลี่ยนกับพวกเราได้เลยนะครับ พวกเราก็ยินดีที่จะเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันทำให้ดีขึ้นครับ